เอาแกงเนื้อค่ะ ก็ถามว่าขายแล้วมีความสุขไหมเอ้าขายไม่มีความสุขจะขายทำไมเราก็เลยว่าอย่างนี้แหละจริงไหมทำไมขายราคานี้ไม่ได้รวยทุกคน ถ้าคนรวยเหมือนกันหมดถ้าเป็นราคาแล้ว25 มา25อยู่ได้ ขายอย่างนี้มาตลอด
กินตั้งแต่เริ่มขายหม้อสองหม้อนู่นน่ะแล้วก่อนจะกินมากินติดใจแกงเนื้อ ดั้งเดิมแกงเนื้อเลยหมดคือหมด
เอาแกงเนื้อค่ะ แล้วก็เทโพค่ะ
ใครมาช้าก็หมดอ่ะมีประมาณ5อย่างแรกๆนะแรกๆเลยอ่ะ5อย่างแล้วก็ เพิ่มไปเรื่อยๆ พอตั้งแต่5หม้อก็เป็น6หม้อ7หม้อ8หม้อเรื่อยมาจนกระทั่งณวันนี้10กว่าหม้ออ่ะ10กว่าหม้อเนี่ยต้องออกทีเดียวนะไม่ใช่เราจะมาซื้อก่อนก็ไม่ได้ที่นี่คือเนื้อแกงเนื้อมาช้าคือหมด10โมง11โมงหมดละหม้อเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยก็เลยกลายเป็นต้องสั่งขึ้นเมนูไว้ที่บ้านแล้วก็โทรมาสั่งว่าวันนี้ผมมาสั่งแกงเนื้อไว้แล้ว2ถุงแกงเขียวหวานมานี่ไม่ได้สั่งไม่ได้แล้วต้มจับฉ่ายที่นี่เขาอร่อยมากต้มจับฉ่ายแล้วพะโล้เนี่ยอันดับหนึ่งแต่รสเด็ดต้องคือแกงเนื้อ แกงเนื้อที่ต้นตำรับมาตั้งแต่อยู่ปราจีนบุรี
หลักๆก็ขนมจีนแกงเนื้อที่นี่ชูโรงก็คือแกงเนื้อที่นี่เขาเปิดขาย 10 โมง 9 โมง 55 9 โมง 58 59 ยังไม่ได้ขาย 10.00 น.ถึงจะขาย 10 โมงเท่านั้น อันนี้คือมันไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียวรสชาติด้วย
เปิดปี 48 ค่ะ แต่ก่อนขายของชำกับเย็บผ้าค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อมาสายตาไม่ค่อยดีก็เลยเลิกเย็บผ้ามาขายข้าวแกง ก็คือจำเข้ามานะคะ ตอนไปช่วยงานบ้านนอกพอเวลามีงานบวชป้าก็ดูเขาแล้วป้าก็กลับมาทำเอง ที่นี่ กับข้าวใส่เกลือ ไม่ใช้น้ำปลาถ้าน้ำปลาเวลาเรามันเย็นกลิ่นน้ำปลามันจะออก แต่เกลือไม่มี แต่ป้าก็ไม่รู้เนาะแต่ป้าทำอย่างนี้มาตลอด เป็นคนไม่ชอบน้ำปลาเวลาทำกับข้าวอ่ะถ้าเราใส่น้ำปลากลิ่นมันแรง ก็เลยเป็นคนไม่ชอบน้ำปลา
ข้าวทุกอย่างไม่ใส่น้ำปลาเลย
ไม่ใส่เลย ถ้าเป็นผัดจะใส่ซอสฝาเขียวกับเกลือน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บนี่สำหรับแกงเนื้อ ถ้าแกงเนื้อที่นี่จะใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย เมนูทั้งหมด 13 อย่างพะโล้นี่ไม่ใส่เครื่องพะโล้เราไม่ชอบผงพะโล้สูตรของเราเอง แต่ทำเหมือนพะโล้แต่ที่บ้านก็เรียกว่าต้มเค็มพะโล้ใช้เกลือเหมือนกันเนี่ยเราเป็นคนชอบใส่เกลือ ของเรากินคนละอย่างเราจะหอมกินพะโล้มันเด็กไม่ชอบ แต่ที่นี่ของเราพะโล้เด็กจะชอบพะโล้นี่จะขายดีหมดทุกวันพะโล้จะทำวันละ75 ฟอง แค่นั้นหมดแล้วหมดเลย เนื้อแกงวันละ5 กิโลหมดแล้วหมดเลยหม้อเดียวหม้อเบอร์34ถ้าจะกินเนื้อต้องมา10 โมงป้าไม่กินเนื้อแต่ป้าทำได้ แกงได้แต่ไม่ชิม ใช่ คนปราจีนมากินเมื่อไหร่ก็ต้องตอบว่าเหมือนเดิม กิน10 รอบก็เหมือนเดิม บางคนก็ไม่มาหลายปีเขาถามมากินเขาก็บอกว่าทำไมรสชาติยังเหมือนเดิมก็เลยตอบเขาว่า แม่ค้าคนเดิมไม่ได้กวนเนาะเป็นคนอย่างนี้ก็ถามว่าเนื้อทำไมถึงเปื่อยเอาสารอะไรใส่บอกไม่ได้ใส่ ก็คือเราเคี่ยวนานหน่อย เนื้อมันก็เปื่อยจริงไหมเราก็บอกว่านุ่มไหมเนื้อก็หอมไหมเพราะป้าตั้งเวลา เขาใส่น้ำแกงไปแค่ไหน มันลดลงมา เราก็ใส่มะเขือเลย มันจะได้สูตรเท่านี้ทุกวัน เนื้อ5 โลใส่เกลือ น้ำตาลทราย ตรงเนื้อสันคอเขาจะถามเราว่าป้าไปทำอะไร บอกเอาไปแกงเขาก็จะเลือกให้ ซื้อตลาดโชคชัย 4ร้านยายสาวประจำเลย ตอนแกงครั้งแรกอ่ะเนื้อโล100เองเดี๋ยวนี้โล200 200ป้ายังขาย30 บาท ขายครั้งแรกป้าขายถุงละ20 บาทจานละ20ตอนปี48อ่ะขาย20 บาท เมื่อก่อนแกงเนื้อค่ะ แกงวันเว้นวันแต่ต่อมามันไม่พอเขาก็เลยแกงทุกวันเลย คนชอบกินก็จะทำวันละ13อย่างวันจันทร์จะมีอย่างนี้ทุกวันหนูก็เห็นใช่ไหมหนูมากิน วันอังคารก็เป็นแบบนี้ แต่เนื้อเนี่ยมันจะมีพะโล้เขียวหวาน ต้มยำต้มข่าแต่ละวันแตกต่างไม่ซ้ำแต่เนื้อนี่ซ้ำทุกวันกับพะโล้พรุ่งนี้วันอังคารจะมีเทโพ ผัดกะเพราไก่ใส่หน่อไม้ หัวไชโป๊ผัดไข่ผัดผักรวมมิตร แกงปลาดุก ต้มยำไก่ แกงฟักพะโล้แกงเนื้อ แล้วก็แกงไก่มะเขือ ใส่ไก่ แกงเผ็ดอ่ะ แกงกะทิ ถ้าเป็นวันพุธก็เปลี่ยนอีกแหละเป็นยอดมะพร้าวเขียวหวานนะ แกงเนื้อ ต้มยำพะโล้แล้วก็จะมีต้มฟัก แกงหมู แกงเผ็ดหมูอ่ะแบบเนื้อ แล้วก็มีผัดกะเพราลูกชิ้นยำหัวหมู ผัดวุ้นเส้น แกงไก่หน่อไม้ แกงเผ็ด ขนมจีนป่ายาป่ามยากะทิที่หนูเห็นน่ะ ก็ไข่ดาวแบบเนี้ยลูกค้าจะได้ไม่ซ้ำไง บางคนเขาบอกทำไมไม่ทำทุกวันมันก็ไม่ได้ออเดอร์มันเต็ม อย่างสมมติถ้าได้แกงทุกอย่างทุกวัน เราก็ทำไม่ไหวอะอายุก็เยอะแบบนี้ทำไม่ไหวหรอกคนอยากกินจับฉ่ายอยากกินหน่อไม้ดองผัดขิงกันต้องมาวันพฤหัสมันก็ต้องแยกวันบางคนกินทุกวันอาจลูกค้าอาจจะเบื่อ แต่อย่างเดียวก็คือเนื้อเขาไม่เบื่อใช่ไหมป้าพูดถูกไหมเนื้อนี่มันก็จะหมดไว บางวัน15 นาที bye bye ที่ยังไม่ทันออกจากเตามานี่เลย ตักใส่ไว้แล้วแป๊บๆหมดแล้วเขาโทรมาทีก็เยอะ
ถ้าอยากกินแกงเนื้อ
ให้ถูก
ต้อง
10 โมงค่ะ
โมง
ค่ะ มาเลยแล้วไม่รับประกันนะคะ ถ้ามา10 โมงไม่ได้กินให้กินฟรีค่ะ
ถ้ามา10 โมงต้องได้กินแกงเนื้อแน่นอน
ได้เหมาก็ไม่ขาย จริงๆ มีคนมาเหมาก็ไม่ขาย
อ้าว
เหมาทั้งหม้อไม่ให้ แต่คุณเหมาฉันวันเดียวอ่ะ แต่ว่าลูกค้าฉันมาทุกวันต้องกินอ่ะ มาแล้วเสียเวลาเขา เพราะว่าไหนป้าบอกว่า10 โมงป้าจะต้องมีเนื้อไง แล้วคุณยกของฉันไปไม่ได้ ร้านนี้ไม่ได้
ถ้ามีคนโทรมาจอง
ถ้าจองเยอะก็ไม่ได้ ก็ให้แค่จำกัด
ล่วงหน้าได้
จากล่วงหน้าว่าเออวันนี้จะเอาแกงเนื้อ20 ถุงคุณต้องสั่งล่วงหน้าก่อน จะได้รู้ว่าเราจะได้เพิ่มเออวันนี้ไม่จะไม่พอออกข้างนอกเราก็จะเพิ่มให้
ใครที่มาหน้าร้านตอน10 โมง
ได้ทุกคน
รับรอง ได้กินแกงเนื้อแน่นอน
ได้ ถ้าไม่ได้ให้กินฟรี
10 โมงตรงแต่ถ้าเลยนั้นไม่รับประกัน
ตรง บางวัน15 นาทีซ้ำเห็นไหมวันนั้นเธอมา15 นาทีหันไป ไม่มีแล้วค่ะ แกงเผ็ดเผ็ดไม่มีแล้วค่ะ แกงกะทิก็ไม่มีค่ะ ค่ะ
เรื่องราคา
ราคาก็ไม่ได้ขึ้นนะคะขายอย่างนี้มาตลอด
ทำไมราคาถูก
ก็บางคนไม่รวยมันก็ไม่ได้รวยทุกคนลูกค้าบางคนสงสารเขา ถ้าคนรวยเหมือนกันหมดถ้าคุณขึ้นราคาแล้ว เพราะบางคนมันไม่ได้รวย บางคนอาจจะมีเงิน50 บาทอยากได้สองอย่าง ถ้าป้าให้เขา30เขาก็ไม่ได้อีกอย่างจริงไหมล่ะอ้าว25 บาท25อยู่ได้โอเค เราอยู่ได้เขาอยู่ได้โอเค ก็มีสุขแล้วแหละเนี่ยธงฟ้าเนี่ยเขาโทรมาเขาบอกว่าป้าขึ้นได้นะ ไม่เป็นไม่ซีเรียสก็เลยบอกว่าไม่ต้องบอกป้าขึ้นแล้วป้าไม่ขึ้นก็อยากขึ้นเหมือนกันถ้าของมันแพงกว่านี้เราคงจะแต่ทีนี้ในตลาดเขาก็ไม่ขึ้นเราเขาไม่ขึ้นราคาเราเราก็อยู่ได้อย่างไก่อย่างเงี้ยเพราะเราขายประจำก็ไม่ขึ้นเรา เนื้อเนี่ยป้าพูดตรงๆนะมันก็ไม่ได้กำไรอ่ะแต่เสมอตัวอย่างขนมจีนป้าขาย25ก็เหมือนคนวันนี้มาซื้อแกงโฮเขายังบอกว่า25ไม่ได้น้อยนะ เยอะด้วย แต่ป้าขายหมดเร็ว ก็ได้พักผ่อนเร็ว ก็ขายอย่างนี้แหละ ตอนนี้ยังไม่ขึ้น ตอนแรกตั้งใจจะขึ้นปีใหม่แล้ว ไอ้โควิดมันมาอีก
นี่แหละเป็นเหตุผล
เหตุผล
แม่ค้ามีเหตุผลส่วนตัว
คนหาเงินยากก็เลยไม่ขึ้นเลย ส่วนตัวเนาะ
หลายคนก็ไม่รู้หรอก แต่ที่อะไร
ขายก็ถามว่าขายแล้วมีความสุขไหมเอ้าขายไม่มีความสุขจะขายทำไมเราก็เลยว่าอย่างนี้แหละจริงไหมเขาถามทำไมขายราคานี้ ถึงไม่รวยกันสักทีมันว่าเอ้ากูก็ไม่ได้จนนะเว้ย
แม้เราไม่รวยแต่เราก็ไม่จน
ใช่อยู่ได้
ตอนเช้าไปตลาดกี่โมง
ป้าไปตลาดไปแบบสบายๆเหมือนจะเครียด ไป6:40กลับมาถึงนี่7:30ลงมือแกงเลย ใช้เตา4 เตา แล้วคนนู้น มีคนช่วย ลุงก็ช่วย2 คนเมื่อก่อนทำคนเดียวด้วยซ้ำทำคนเดียวขายคนเดียวล้างจานด้วยอะไรด้วยอยู่คนเดียวเสร็จหมด ตอนนี้มีลูกเขยมาช่วยเขาจะช่วยแค่เช้าพอเย็นมาก็เริ่มของใหม่ก็เตรียมอีกวันหนึ่งแต่พะโล้เนี่ยต้มล่วงหน้า ต้มล่วงหน้าวันหนึ่งเพราะพะโล้มันจะต้องให้เข้าเนื้อ ก็คือเตรียมไว้ เช้าก็มาอุ่น
แต่ว่าที่คิดว่าโอ้อันนี้เด็ดเด็ดพอๆกับแกงเนื้อเลย
ก็จะมีแกงปลาดุกอะค่ะ
แกงปลาดุก
แกงป่า
แกงป่า
ไม่ได้ผัดเผ็ดนะเรียกแกงป่า
ค่ะแกงป่า
แกงป่าปลาดุกอะค่ะ
อ๋อแกงปลาดุกอ๋อ
ใช่หมดเร็วค่ะยำหัวหมูค่ะ
ยำหมู
จับชาย จับชายนี่ ก็คือขายไวอะจับชายแล้วรสชาติก็ไม่เหมือนเขาของป้าต้องผัดก่อนอะผัดเครื่องหมดทุกอย่างพวกผักเนี่ยป้าผัดหมดแล้วค่อยมาต้มรวมผักป้าจะนิ่มและนุ่มแบบเด็กกินได้ คนแก่ชอบเพราะผักป้าจะนุ่มทุกอย่างเอามาผัดก่อนผัดใส่น้ำมันใส่กระเทียมเผาใส่กันให้มันนุ่มแล้วค่อยไปใส่กับกระดูกหมูใส่น้ำซุปอ่ะนั่นแหละจับฉ่ายป้าจะเป็นอย่างนี้ของคนอื่นต้มยังไงป้าไม่รู้แต่ของป้าต้มแบบนี้
ถ้าจะโทรสั่ง
9 โมง
9 โมง
ใช่โทรสั่งก็9 โมง
โทรสั่งข้ามวันได้ไหม
ได้บอกข้ามวันได้ สั่งล่วงหน้าได้อย่าง10 โมงมารับได้เลย
แต่ถ้าสั่งในวันเดียวกันต้องโทรสั่งตอน9 โม
ใช่แต่ก่อนลูกมากโทรตอนไหนก็ได้แต่ว่ามาอีกวันหนึ่งอ่ะ10 โมงมารับของได้
แต่ว่าเจอกันตอน9 โมง
ใช่ถ้าโทรว่าสมมติว่าหนูจะกินวันนี้นะ หนูต้องโทร9 โมงเพราะว่า10 โมงไม่มีเวลารับเพราะยุ่งตรงข้างหน้าไม่ว่างแล้ว ก็หนูเห็นแม่ว่างแม่ พอคนโทรมาปุ๊บป้าไปรับก็แป๊บจริงต้องรีบเพราะเนื้อหมดพอดีต้องโทร9 โมง ที่ตั้งชื่อข้าวแกงปลาจีนก็คนปลาจีนไง มีคนก็ถามว่าข้าวแกงภาคไหนตอนขายครั้งแรกรสชาติเป็นยังไงถามทุกวันก็บอกเขาว่าอยู่ภาคกลางอยู่ปลาจีนใครมาก็ถามว่า ข้าวแกงภาคไหนรสชาติยังไงลูกสาวก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันแม่ตั้งร้านข้าวแกงปลาจีนเลยแต่เขาก็ถามอยู่ดีอยู่อำเภออะไรก็เลยตอบว่าอยู่ศรีมโหสถอยู่ตรงวัดสามมรกตที่มีรอยพระบาทคู่ คุณนุ้ยก็เปิดดูทูบเจอเขาบอกเนี่ยเขาเคยดู คนข้างบ้าน เขาเห็นหน้าหนู เขาเห็นหน้าคนถ่ายคุณนุ้ยเขาบอกเขารู้ คุณนุ้ยก็เปิดดูทูบดูเป็นของเธอเองใช่ไหมคุณนุ้ยก็บอก